ครับก็กราบสวัสดีบรรดาผู้แทนแฟนฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอมาเจอกันกับชีพจรบอลกันอีกแล้ววันนี้ขอวิเคราะห์ในศึกลาลิก้าสเปนนะครับคู่ระหว่างเซบีย่าพบกับคาดิชนะครับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะครับ เซบีย่าปีนี้ต้องยอมรับเลยนะครับพวกเขานั้นมาแรงมากๆเลยอยู่ในพื้นที่หัวตารางของลีกนะตอนนี้นะครับจังผลงานยังไม่ด้อยไปกว่าทีมใดเลยบรรดาตัวรุกก็ไว้ใจได้ แต่สำคัญคือเกมรับพวกเขายังเหนียวแน่นมากๆเลยนะครับทีมเยือนเจาะลำบากแน่นอนครับเกมนี้ คาดิสนะครับช่วงนี้ต้องลำบากหน่อยนะครับเพราะโปรแกรมที่ผ่านมานั้นช่างหนักหน่วงซะเหลือเกินดีที่ยังรอดมาได้นะครับเกมนี้ต้องเจอกับทีมที่ top form อีกอย่างเซบีย่าไม่รู้ว่าจะสามารถรอดกลับไปได้ไหมนะครับ เจ้าบ้านช่วงนี้ฟอร์มโหดครับอ่าและดูดีกว่ามากเลยเกมนี้ผมคิดว่าเซบีย่าน่าชนะได้ชี้ชัดครับ ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบชี้ชัดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้เลย